สวัสดีครับ พบกันเช้านี้จะยังไม่สายเกินไปครับ เป็นวันศุกร์ที่ 21 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 ครับ ก็ขอให้พวกเราได้ปฏิบัติภารกิจของเราให้สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ทั้งอาชีพการงานราชการทุกส่วนครับ วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงคลิป Reels นะครับ จะมีหลักปฏิบัติอยู่นะครับ เพื่อให้ช่องของเรานั้นเสถียรคงที่มีความสมบูรณ์คัมภีรภาพต่อเนื่องกันนะครับ ผู้รู้หรือว่านโยบายของ Facebook สร้างรายได้นั้นได้กำหนดไว้นะครับ เพื่อให้เราได้ปฏิบัติตามหลักจริงๆแล้วมีทั้งหมด 8 ข้อนะครับ 8 ข้อเพื่อให้เราได้ดำเนินการ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นครับ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ เป็นการให้เรามีส่วนร่วมกับเพื่อนของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่องของเราก็จะเจริญเติบโตขึ้นไปนะครับ ไปเรื่อยๆ ข้อที่ 1 ครับ อย่างแรกก็คือ คุณต้องแชร์คลิป Reels ของเราไปยัง story นะครับของคุณเองทุกครั้งนะครับ คลิป Reels เราก็จะแชร์ไปที่ story ทุกครั้งนะครับ ก็เป็นไม่ยากแล้วครับ ก็มีปุ่มกดไปอยู่ ข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ไม่ยาก แชร์คลิป Reels ไปยังกลุ่มของเรา ในกลุ่มของเรานั้นเราจะมีสมาชิกของกลุ่ม มีข้อกำหนดของกลุ่ม เราต้องไปเป็นสมาชิกของกลุ่มให้เรียบร้อย แอดมินในกลุ่มจะอนุมัติเรา เราก็ไปแชร์ไปแนะนำตัวตนอยู่ในกลุ่มนั้นๆ อย่างน้อยนะครับ ไปแชร์ไปยังกลุ่มเพื่อนของเรากำหนดไว้อยู่ 3 กลุ่มนะครับ 1 2 3 3 รายการ 3 ช่องนะครับในกลุ่ม ข้อที่ 3 ครับ เขียนคำบรรยายใต้คลิปนั้นๆ ตรงนี้ทุกท่านก็รับทราบอยู่แล้วล่ะว่าเราต้องมีคำบรรยายในคลิปของเรา เพื่อที่จะได้รู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรอยู่ในตรงนั้นนะครับ เขียนคำบรรยายไว้ให้มันตรงกับเรื่องนั้นๆที่เราจะโพสต์ลงไปครับ ข้อ 4 ครับท่านควรจะใส่แฮชแท็กตรงนี้กำหนดไว้ตายตัวเลยคือแฮชแท็กนะครับ เป็นการระบุไว้ว่า AI จะได้นำเราไปสู่หมวดหมู่ไหนครับแฮชแท็กของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านสวนนะครับ จะมีกิจกรรมภายในบ้านสวนนะครับ เป็นงานอดิเรกนะครับ เป็นบ่อปลานะครับ เป็นพืชผักสวนครัว เป็นรั้วกินได้ เป็นเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่แฮชแท็กลงไป หลายๆเรื่องนะครับ เราก็ควรจะมีแฮชแท็กบ้างนะครับ ส่วนข้อ 5 นี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เพื่อนของเรา ให้สมาชิกของเรานั้นได้ติดตามเราก็คือการนะครับ แก้ไขเครื่องมือบางอย่างนะครับ อย่างน้อยเครื่องมือที่เราใช้มันจะมีอยู่เยอะนะครับ แก้ไขเครื่องมืออย่างสร้างสรรค์ อย่างน้อย 1 รายการนะครับ อย่างน้อย 1 รายการ อย่างเช่นนะครับ เราการใส่สติกเกอร์ในข้อความของเรา มันจะมีช่องสติกเกอร์อยู่นะครับ ในคลิปของเราจะมีช่องสติกเกอร์ การใส่ข้อความเราก็ระบุลงไปนะครับนะไม่มากไม่วุ่นวายหน้าฟีดของเราหน้าคลิปของเราจนเกินไปนะครับ ตลอดทั้งการใส่เอฟเฟกต์ การใส่เอฟเฟกต์ บางท่านก็จะว่ามันผิดกฎตัดคะแนนตัดเวลาอย่างนั้นอย่างนี้อนุมัติมาอยู่ครับตามข้อมูลครับ ไปดูข้อมูล แล้วจึงมานำเล่าให้กับเพื่อนเราได้รับทราบ ข้อ 6 ครับ ตรวจดูว่าคลิปเรานั้นไม่ได้ปิดเสียงในคลิป Reels ของเรา อย่าไปปิดบังไว้ ผมเคยโดนหลายอย่างว่าคุณได้ปิดเสียงบางส่วนเอาไว้ ก็ตรวจสอบให้ดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะลงคลิปลงไปในคลิป Reels ส่งไปสู่ช่องนั้นเราควรตรวจสอบ ข้อที่ 7 ครับ รักษาเวลาให้ดีนะครับ เวลาที่เราจะดำเนินการตั้งแต่ 1 นาทีถึง 1 นาที 30 วินาทีนั่นแหละครับ คือ 90 วินาที ให้สมบูรณ์นะครับ เกินก็ไม่ได้ ตรงนี้เราก็จะอยู่ในหมวดของคลิป Reels เขาจะตัดไว้เลยถ้าเกินนะครับ เพราะฉะนั้นจะอยู่โอเคตรงนี้พอดี ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนหรอกครับนะตรงนี้ก็ให้รักษาเวลาของเรานะครับ ข้อ 8 ข้อสุดท้ายนะครับ ทีนี้ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ความสมบูรณ์ของภาพนั้นนะความละเอียดของคลิป Reels จะต้องอยู่ระหว่าง 720 พิกเซลนะครับ ใช้คำว่าพิกเซลเลยนะครับ ความสมบูรณ์ละเอียดของภาพนะจะเป็นแนวตั้งดีที่สุดนะครับ เช้านี้บ้านสวนเคียงห้วย Urai Lason นะครับนำมาฝากให้กับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกชาวครีเอเตอร์ของเราให้มีความสุขแล้วก็นำไปปฏิบัติครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Urai Lason บ้านสวนเชียงห้วย วันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ